สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊ก คลิปนี้ผมจะพามาดูฟังก์ชัน ปีกเทพนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะเปิดก็ต่อเมื่อเลเวล 50 นะครับ ฟังก์ชันปีกเทพ ก็จะ มีหน้าตาแบบนี้นะครับ เล็กๆ นิดหนึ่งน่ารักน่ารักเป็นปีกเทพผีเสื้อนะครับ ก็มาดูว่า ได้จากไหนนะครับ ปีก เงาผีเสื้อ ใช้ขนนกตัวนี้นะครับขนนกปีก ขนนกผีเสื้อนิล ได้จากร้านปรารถนานะครับ ซึ่งยังไม่ได้เปิดตอนเลเวล 50 นะครับ จะเปิดตอนเลเวล 56 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ รอเลเวล 56 ก่อนถึงจะมี ขนนกนี้หาขนนกนี้มาใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เรายั่วน้ำลายเราไปก่อนนะฮะ เพิ่ม เลือด150,000นะครับ โจมตี 8,000 ป้องกัน 7,000 แล้วก็ เอามาอัพ ขั้น 1 สามารถเอามาอัพเป็นขั้น 2 ได้ โดยใช้ปีกตัวเดิมนะครับขนนกอีกชิ้นเดิมนะขนนกผีเสื้อนิล นะครับ ก็ใช้เงาผีเสื้อ ก็คือใช้เงาผีเสื้อขั้น 1 อัพเป็นขั้น 2 ขั้น 2 อัพเป็นขั้น 3 นะ แต่ว่าของวัสดุก็จะใช้ต่างกัน ใช้ปีก ใช้ขนนกกระบี่น้ำแข็ง อัพเป็นขั้น 3 อัพเป็นขั้น 4 ก็ยังใช้ขนนกกระบี่น้ำแข็งอยู่ status เพิ่มเลือด2 ล้านฮะ แล้วก็ ใช้ของขั้น 4 ใช้ปีกขั้น 4 อัพเป็นของขั้น 5อันนี้ต้องใช้ปีกทองละ ปีกขนนกเปลวสายฟ้านะครับ ได้จากกิจกรรมเหมือนกัน แล้วก็ใช้ปีกขั้น 5 อัพเป็นขั้น 6 ใช้ปีกขนนกสีทองเหมือนกัน เปลวสายฟ้านะครับ อัพเป็นขั้น 7 ก็ใช้ขนนกเปลวสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ขั้นสุดท้ายนี้เพิ่มเลือด 14 ล้าน พลังโจมตี 700,000 700,000นะครับ ไม่ได้พูดผิด ทั้งหมดป้องกัน 680,000 เพิ่ม damage สุดท้าย 35% ทั้งหมดลดทอน สุดท้าย 30% หรือการลดทอนสุดท้าย 30% ตอนนี้มันก็มีกิจกรรมอยู่นะ ตัวนี้ที่บอกว่า ได้จากร้านปรารถนาจริงๆก็ได้จากกิจกรรมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ได้จากกิจกรรมเหมือนกัน นะครับตัวนี้มันได้จากกิจกรรมอยู่แล้วนะ เพราะงั้น สายเติมน่าจะ หมดสิทธิ์แล้ว หรืออาจจะรอกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวกับการเติมเงินนะถึงจะได้ เรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรม ก็คือ ที่เข้ามาแล้วก็คือแล้วจบไปแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟผมก็เป็นกิจกรรม สั่งการใต้หล้านะครับ ก็คือตัวนี้นะ เดี๋ยว ร้านค้าที่ร้านค้านะครับนี่คือตัวนี้นะ ขนนกสีส้มนะครับใช้เหรียญทอง50เหรียญ เหรียญทองก็เคยบอกไปแล้วจากคลิปที่แล้วเนาะใช้ธงกองทัพบริจาคแล้วจะได้เหรียญทองมา แล้วเอาเหรียญทองมาแลกขนนกนะครับ50เหรียญนะได้หนึ่งอัน สามารถแลกได้2ครั้งเราก็ใช้2ใบอยู่แล้วเนาะจากขั้น1ไปขั้น2จาก ขั้น1อัพเป็นขั้น1ก่อนแล้ว ก็ใช้จากอัพจากขั้น1เป็นขั้น2 2ใบ2ขน โอเค นะครับ อ๋อแล้วก็อันนี้นะครับ ได้จากรางวัลอันดับนะ รางวัลอันดับก็จะมีแบบ ข้ามเซิร์ฟกับแบบประจำเซิร์ฟก็ภายในเซิร์ฟนะ ก็ใครบริจาคเยอะนะก็จะได้ ตัว รางวัลที่1ก็จะได้เป็นกล่อง เป็นกล่องตัวนี้นะครับ เป็นขนนก กระบี่น้ำแข็งกับ ขนนก เปลวสายฟ้าสามารถเลือกได้นะก็เอาไว้อัพขั้นเท่าไหร่นะขั้น3ขั้น2ไปขั้น3ขั้น3ไปขั้น4ตัวนี้ขั้น5ขั้น6ขั้น7นะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็ที่1ก็จะได้ขน ขั้น1ขั้น2นะ นี่มีบอกอยู่ขั้น1ขั้น2สามารถสกัดเป็น ปีกเทพขั้น2ขึ้นไป ก็ได้2ใบที่1ที่2ได้1อัน แล้วก็ไอ้กล่องเลือกขนเนี่ยเท่ากันนะ1อันเท่ากัน ที่3ก็1อันเท่ากัน แล้วก็ได้ขนนกเท่ากันด้วย แต่ว่ารางวัลอันอื่นก็ ต่างกันนิดหน่อยเองนะ สำหรับขั้นที่2กับที่3ซึ่งของสำคัญก็คือตัวนี้นะได้เท่ากัน4ตัวนี้ได้เท่ากันต่างกันแค่ตรงนี้ขั้นหลัง ที่4ก็ยังได้อยู่ ได้ขนนกที่5ก็ยังได้ขนนก ที่6ได้ขนนกขั้น1ที่7 2อันนะ ที่7ได้ขนนกขั้น1 2อัน ที่8 2อัน2อัน2อัน ที่11ได้1อัน จนถึงที่15นะครับ ภายของในเซิร์ฟนะจนถึงที่15ได้ขนนก1อัน ก็มาดูข้ามเซิร์ฟ ข้ามเซิร์ฟนี่ ถือว่า ได้น้อยเนาะ ได้อ๋อได้เท่ากับ3อันนี่เท่ากับ3อันนะ เพราะว่าตัวนี้มันกล่องมันอันเดียวนี่ ได้เลือกได้อันเดียวแต่ว่าตัวนี้ได้2อัน ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ขั้น ปีกอยู่ขั้น2ก็จะเป็นขั้น3ขั้น4แล้วก็ขึ้นขั้น5ได้เลย ที่2ก็เช่นกัน นะครับ ที่3ก็ขนนกเท่ากันที่4ขนนกเท่ากัน ที่5เท่ากัน ที่6ต่างกันแค่ตัวนี้ ฉายา ครับ ที่7ที่8ที่9ที่10ได้เท่ากันเลย7 8 9 10 6 7 8 9 10ได้เท่ากัน11 12 13 14จนถึง15ได้2ได้ขนขั้น3 2ใบ ที่16จนถึงที่20ได้ขน1ใบ กระบี่น้ำแข็ง ก็ ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องถ้าพลาดกิจกรรมนี้ก็อาจจะต้องรอกิจกรรมหน้านะครับถึงจะมี มาให้ลุ้นอีกเพราะฉะนั้นสายฟรีก็ ดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ยอด